สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ดิฉันจะพาไปชมภาพผนังโบสถ์และวิหารแห่งประเทศไทยภาพที่สิบเจ็ดค่ะ พระบรมโพธิสัตว์ทรงบำเพ็ญทุกรกิริยา หลังจากพระพุทธองค์เสด็จออกบรรพชาแล้ว ก็ทรงศึกษาค้นคว้าหาทางตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ โดยวิธีการต่างๆอยู่ถึงหกพรรษา ทางหนึ่งที่ทรงสนพระทัยบำเพ็ญเป็นพิเศษยิ่งนักก็คือการบำเพ็ญทุกรกิริยา ทุกรกิริยาทรงทรมานพระกายให้ลำบากเริ่มแต่ทรงกดพระทนด้วยพระทน กดพระตาลด้วยพระชิวหา ผ่อนลมหายใจเข้าออกทีละน้อยทีละน้อย เสวยพระกยาหารแต่น้อยจนถึงไม่เสวยเลย จนพระกายได้รับความลำบากอย่างยิ่งดังภาพ ยากที่นักพรตใดๆจะกระทำได้ นับเป็นความเพียรอย่างอุกฤษ โดยมีพระปัญจวัคคีย์ทั้งห้าเป็นผู้อุปัฏฐากและเป็นพยาน แต่ก็หาสำเร็จพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณได้ไม่ เพราะทุกกรกิริยาไม่ใช่ทางแห่งความตรัสรู้ คลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ กรุณากดแชร์กดไลค์และกดติดตามให้ด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามดิฉันค่ะ